น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้น แม่น้องวุ้นจะทำผัดฉ่าทะเลเดือดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ผัดฉ่าทะเลเดือดเครื่องปรุงวัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ปลาหมึกล้างหั่นทำความสะอาดแล้วนะคะพี่น้องจ๋า หอยค่ะ แม่น้องวุ้นใช้หอยแมลงภู่เด้อค่ะ หรือว่าสิใช้เป็นหอยลายก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าแม่น้องวุ้นใช้หอยแมลงภู่เนาะค่ะเนาะ มีกุ้งค่ะ แกะผ่าล้างเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋า กระชายหั่นค่ะพี่น้อง พริกแดงพริกเหลืองไว้แต่งหน้าค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับวัตถุดิบของเราก็มีดังนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดผัดฉ่าทะเลเดือดนำกันเลยจ้า มาค่ะ ลงมือกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นจะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ นี่ มาค่ะ น้ำมันเริ่มร้อน แม่น้องวุ้นก็จะใส่พริกกระเทียมตำหยาบที่เราตำไว้ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ผัดให้หอมค่ะ อู้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า เมนูนี้ก็ทำง่ายเหมือนกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าเราเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยก็ง่ายค่ะพี่น้องจ๋า จับใส่จับใส่โลดค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ทะเลเฮาลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาเป็นหมึกก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็สุกง่ายหมดละค่ะ หอยนี่สุกอยู่แล้วนะคะ แม่น้องวุ้นในนึ่งแล้วก็แกะเอาแต่ตัวหอยนะคะ เพราะว่าแม่น้องวุ้นบ่ใส่เปลือกมันค่ะพี่น้องจ๋า ผัดปลาหมึกให้สุกค่ะ ปลาหมึกเริ่มสุกใส่กุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งนี่ก็สุกง่ายคือกันค่ะ ส่วนหอยแมลงภู่แม่น้องวุ้นสิใส่สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วค่ะ ผัดกุ้งกับปลาหมึกให้สุกค่ะ กุ้งหมึกสุกแล้วใส่หอยค่ะ กุ้งกับหมึกสุกแล้วมาใส่หอยลงไปจ้ะ หอยนี่มันสุกอยู่แล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันจ้า อู้ กลิ่นหอมหอมเลยค่ะพี่น้องจ้า ถ้าหอยเป็นหอยลายก็สิน่ากินคือกันนะคะเด้อ แต่ว่าแม่น้องวุ้นชอบหอยแมลงภู่เนาะ มาค่ะ สุกทุกอย่างแบบนี้เราก็ปรุงรสกันเลยค่ะ บาดนี้ปรุงรสกันเลยจ้า ใส่รสดีค่ะ ผงชูรสจ้า น้ำตาลนิดนึงค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า น้ำออกมาแล้วค่ะพี่น้อง หมึกของแม่น้องวุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แม่น้องวุ้นใช้หนวดหมึกนะคะ จะใช้เป็นตัวหมึกก็ได้นะคะ หนวดหมึกเวลากินมันกึดๆดี แม่น้องวุ้นเลยชอบหนวดเนาะค่ะเนาะ ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า ชิมดูรสชาติค่ะ อย่างซี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ใส่กระชายค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนะจ๊ะ สีสวยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อู้ย หอมมากเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า ซิมรสชาติเรียบร้อยแซ่บแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบโหระพาจ้ะพี่น้องจ๋า สวยๆเลยค่ะ คนใบโหระพาให้อยู่ค่ะพี่น้อง หอมหอมนะคะ อยากจะบอก ทะเลแม่น้องวุ้นเริ่มเดือดแล้วจ้า นี่แหละค่ะ ผัดฉ่าทะเลเดือด จะแซ่บบ่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับผัดฉ่าทะเลเดือดของแม่น้องวุ้น นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกเหลืองพริกแดงที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะ เสร็จนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยจ้า พี่น้องคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า ถาดดาวเทียมคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ผัดฉ่าเราลงไปเลยค่ะ อุ้ย หอมหอมนะคะ อยากให้พี่น้องได้กลิ่นมากเลยค่ะ หอมกระชาย หอมใบมะกรูด หอมโหระพา นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับผัดฉ่าทะเลเดือดของแม่น้องวุ้นนะคะ อร่อยมากค่ะ สีสันจัดจ้านมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ลองทำตามวิธีของแม่น้องวุ้นดูได้นะคะ เผื่ออยากทานเนาะค่ะเนาะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋า กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับสไครบ์ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายจ้า